สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูหน่อยในห้องเรียนวิชาสังคมนะคะ วันนี้คุณครูหน่อยก็จะมาสอนเรื่องความเป็นมาของชาติไทยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความเป็นมาของชาติไทยได้ สอง นักเรียนสามารถบอกรายพระนามของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ พัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ การสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์ ในปลายสมัยธนบุรี หลังจากที่ปราบกบฏพญาสรรแล้ว สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้สถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้น เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดี และต่อมาสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงได้ตั้งเมืองหลวงขึ้นใหม่คือกรุงรัตนโกสินทร์ หรือกรุงเทพมหานคร ขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับกรุงธนบุรี กรุงเทพมหานครมีชื่อเต็มว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต กัตถสถิยวิษณุกรรมประสิทธิ์ สาเหตุที่ย้ายเมืองหลวงมาทางฝั่งกรุงเทพ เพราะมีพื้นที่กว้างขวางและอยู่ในบริเวณที่มีดินแดนงอก ส่วนทางฝั่งธนบุรีถูกน้ำกัดเซาะตลิ่งพังไปทุกปี ฝั่งกรุงเทพจึงเหมาะแก่การขยายบ้านเมืองในอนาคต นอกจากนี้ยังมีทำเลที่ตั้งที่ดีเหมาะสำหรับค้าขายกับชาวต่างชาติ เพราะอยู่ใกล้ปากอ่าวไทย ทำให้เดินเรือสมุทรสามารถเข้าออกได้สะดวกและรวดเร็ว ทำให้ได้รับความเจริญในหลายด้าน โดยเฉพาะการค้าที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ แผนที่ของกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ล้อมรอบด้วยแม่น้ำทั้งสามสาย มาดูพระมหากษัตริย์ที่ปกครองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กันบ้างนะคะ รัชกาลที่หนึ่ง พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครองราชย์เมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง รัชกาลที่สองมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ครองราชย์ในปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึงปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด รัชกาลที่สามมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รัชกาลที่สี่มีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้ามีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รัชกาลที่หกมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รัชกาลที่เจ็ดมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รัชกาลที่แปดมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รัชกาลที่เก้ามีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัชกาลที่สิบมีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน นี่คือรายพระนามแห่งพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ทั้งสิบพระองค์ จบบทเรียนแล้วนะคะนักเรียน ครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะ คำสั่งให้นักเรียนเขียนรายพระนามพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พร้อมปีที่ขึ้นครองราชย์นะคะ ทำลงสมุดวิชาสังคม ทำให้ครบทั้งสิบพระองค์นะคะ